สวัสดีค่ะ รถเมล์ Aloha Channel ง่ายๆ สไตล์รถเมล์มาแล้วนะจ๊ะ วันนี้เป็นการท่องเที่ยวของเราค่ะ เป็นการท่องเที่ยวไปที่เขาใหญ่ โดยการขับรถไปนะคะ ก็มีสถานที่อะไรต่างๆมากมาย มานำเสนอตามรถเมล์ไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะเราแวะมาทานข้าวที่ร้านครัวกำนันนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่มาอยู่บ่อยๆ เรื่อยๆกันเลยทีเดียว ร้านนี้จริงๆเนี่ยขายข้าวต้มกุ้ยอ่ะคือแบบนั้น แต่มากินกลางวันก็ได้นะคะ แต่ว่าของอย่างนี้เวลาเรามาก็จะสั่งพวกแบบว่ามีอาหารเกี่ยวกับข้าวต้มกุ้ยทั้งหมดเดี๋ยววันนี้เราดูว่ามีอะไรค่ะ หมดแล้วแทนแทน ว้าว จริงจังมากนะคะ อันนี้ค่ะเป็นต้มซุปเปอร์หมูตุ๋นยำกุนเชียงค่ะ ซี่โครงหมูทอด หมูสับผัดน้ำเลียบแล้วก็หอยลายผัดพริกเผาค่ะ ราคาค่าอาหารของเราค่ะ ก็ทั้งหมด หกร้อยแปดสิบ บาทนะคะ รวมไปเสร็จแล้ว ถึงแล้วค่ะ Hotel Labaris เขาใหญ่นะจ๊ะ นี่เลย แทนแทนตามเรามาข้างในที่ Labaris นะคะ ก็จะมีห้องพักทั้งหมด เจ็ดสิบ ห้องด้วยกันค่ะ ห้องบนตัวตึกก็ หกสิบ ห้อง แล้วก็มีห้องในโซนวิลล่าอีก สิบ ห้องนะคะ ไปดูห้อง Deluxe Room ใช่ไหมคะ Deluxe Room อยู่บนตัวตึก ตรงนี้ก็จะถ่ายรูปสวยไง เพราะว่าจะมีแบบเวิ้งเป็นช่องๆ ช่องๆ แบบนี้ เวลายืนถ่ายรูปก็จะงดงามนะคะ
เป็นห้อง Deluxe Room เป็นไซส์เริ่มต้นนะคะ เป็นไซส์ standard อยู่ที่ สี่สิบห้า
อ๋อ
ตารางเมตรค่ะ
อันนี้ก็สวยงาม
ใช่ค่ะ room type นี้ก็จะได้เป็นวิว mountain view ทุกห้องเลยนะคะ
อ๋อ เราจะเห็นวิวทางด้านนู้น ห้องใหญ่โต ห้องน้ำน่ารัก เราชอบห้องน้ำเพราะห้องน้ำถ่ายรูปสวย มีแบบเป็นริ้วๆ ก็ห้องน้ำจะเป็นแบบนี้ นี่ เห็นไหม เห็นเขาถ่ายรูปกันบ่อยอ่ะ ห้องนี้เป็น room type duplex นะคะ ก็เป็นห้องใกล้ๆกัน แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นโซน living room แล้วก็โซนที่เป็น bedroom ห้องนอนก็จะเดินขึ้นไปชั้นบนนะจ๊ะเดินขึ้นไปดูซิข้างบน ถึงนี่นะคะ เป็นโซนห้องนอนชั้นบนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใหญ่โตกว้างขวาง เห็นวิวด้านล่าง นี่ อันนี้ห้องน้ำในโซนห้องที่เป็น duplex นะคะ ก็จะเหมือนกับทางห้องที่เป็น deluxe room ปกติ นี้นะคะ แต่ก็จะดูมีความใหญ่กว่านิดนึง นี่มองออกไปก็เห็นวิวข้างหลังเหมือนกันนะจ๊ะ มาดูโซนวิลล่ากันบ้างค่ะ ที่นี่มี one bedroom แล้วก็ two bedroom นะคะ แซมแซม ห้องนี้เป็น two bedroom นะคะ ก็จะใหญ่หน่อย โซน living room ก็จะใหญ่ แล้วก็เชื่อมสองฝั่ง นี่หนึ่งห้องนอน อันนั้นอีกหนึ่งห้องนอน ใช่ปะ โซนห้องนอน เห็นสระว่ายน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ โซนนี้ แล้วก็มีบาร์ ให้แบบว่าลงไปแช่กันได้ ห้องอาหารและสระว่ายน้ำจ้ะ สระว่ายน้ำใหญ่มากค่ะ มีสระเด็กฝั่งนู้นด้วย แล้วก็ล้อมรอบไปด้านหลังมีลำธารนะจ๊ะ เดี๋ยวลองเดินข้ามไปดูซิ ว้าว โอ้มันน่าว่ายน้ำจริงๆ อุ้ยวิวข้างหลังดีงาม ไม่เคยรู้ว่าแถวนี้มีแบบนี้ด้วยค่ะ นึกว่ามีเฉพาะในโซนปากช่องตรงแบบในตัวเมืองเลยมาตรงนี้ก็จะมีลำธารแบบนี้เหมือนกัน วิวดีงามมาก กล้วยทอดสุโขทัยค่ะ แต่อยู่เขาใหญ่นะคะ เป็นร้านประจำอีกหนึ่งร้านที่มาเขาใหญ่ก็ต้องแวะซื้อกินนะจ๊ะ นี่เลย ชุดละสามสิบบาทค่ะ มีกล้วย มีเผือก มีมัน แล้วก็มีข้าวเม่าด้วยนะจ๊ะ คือแบบว่าเขาทอดใหม่ร้อนๆ ร้อนเกินไปแล้ว <laughs> แล้วก็ แป้งก็จะแบบบางๆ แล้วกล้วยก็จะหวาน แล้วก็จะ โอ้ กรอบ มิดวินเทอร์เขาใหญ่ค่ะ นี่เรามานะอีกร้านหนึ่งที่แบบบรรยากาศดีตอนกลางคืนก็จะมีแบบว่าวงดนตรีมาร้องเพลงร้องสด แล้วก็ร้องเพลงดีมาก อาหารก็อร่อยด้วยนะคะ อีกที่หนึ่งที่เรามากันเป็นประจำนะจ๊ะ เดี๋ยวพาเข้าไปข้างในเป็นยังไง อ้าวช้อปปิ้งกันได้นะคะ ในโซนของ Midwinter ตรงนี้ก็จะมีสถานที่ให้เราได้ช้อปปิ้งกัน ก็จะมีพวกอาหาร บ้างสำเร็จรูปด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกนี้ ผลิตภัณฑ์ต่างๆก็จะมีด้วย มาทั้งทีต้องช้อปปิ้งให้คุ้มนะคะ อันนี้ของ Happy Map เพื่อสุขภาพกันเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น smoke pork นี่เดี๋ยวเอาไปทำกินเองที่บ้านก็จะอร่อยนะคะ กินข้าวเย็นกันนี่เลยค่ะ Midwinter เมนูเยอะมากๆจริงๆ เดี๋ยวเราเลือกก่อนว่าเราจะกินอะไรดี เพราะว่าน่ากินหลายอย่างมากๆ อีกหนึ่งที่ค่ะที่พักของเรานะคะลามอนเต้เขาใหญ่ อันนี้ก็ถือว่าดีสะดวกสบาย เพราะว่าอยู่ติดริมถนนธนรัตน์เหมือนกันนะคะ มาถึงปุ๊บก็จะมีสองตึกด้วยกัน ข้างในห้องก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ บริการดีแล้วก็ที่สำคัญคือราคาย่อมเยาสบายๆ ถึงแล้วนะคะ ตาวีฟาร์ม เข้ามาก็จะเป็นฟาร์มจริงจังด้วยนะ นี่ ตามเข้าไปในร้านกันว่าเป็นยังไงร้านน่ารักบรรยากาศดี แล้วก็เป็นแบบฟาร์มที่ปลูกผักออร์แกนิกด้วย มีฟาร์มอยู่ทางนู้นเดี๋ยวพาไปดู อุ้ยเข้ามาที่แปลงผักกันนะคะ นี่เขาปลูกกันเอง มีแค่นี้แหละ เราก็ทำเอาไว้ทำอาหารที่ร้าน ด้านหลังบรรยากาศดีอยู่นะเห็นไหมนู่นสร้างกันเองปลูกกันเอง ไข่ก็เลี้ยงกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นฟาร์มออร์แกนิกจริงๆ แล้วก็เอาแบบง่ายๆ อยู่กันแบบน้อยๆ แต่จริงๆ ต้องแนะนำก่อนว่าถ้าจะมาที่นี่โทรศัพท์จองสักนิดนึงก็ดีค่ะ เพราะว่าโต๊ะที่นี่น่าจะมีอยู่ประมาณสัก ไม่เกินเจ็ดไหมข้างล่างนั่งได้นิดหน่อย แล้วก็ข้างบนนั่งได้อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นโทรศัพท์มาจองก่อนเพราะลูกค้าเขาค่อนข้างเยอะอยู่ทีเดียวนะคะ แล้วทำกันเองด้วยค่ะ กดตรงนี้ลูกศรด้านล่าง description เดี๋ยวจะลิงก์ Facebook ของทางร้านไว้ให้ค่ะ เมนูน่ารักมากเลยที่ตาวีฟาร์มเขาใหญ่นะคะ เขานอกจากจะมีเครื่องดื่มแล้วเนี่ยก็มีอาหาร น่ารักนะดูสิ เขียนเองทุกอันเลยอะ สุขที่ได้กลับบ้านพี่บอยพี่ยุ้ยแล้วเขาก็จะเล่าเรื่องราวของเขานะคะ เมนูอาหารขึ้นชื่อคือซีซ่าสลัด เพราะว่าผักปลูกเอง นี่ อันนี้เป็นอะไรอะนี่ทุกอันมีเขียนข้างหลังหมดเลยอะเขาจะอธิบายให้ฟังหมดเลยว่า เมนูเขาคืออะไร นี่นะคะหมี่ชะอมกุ้งสดก็น่ากิน น้ำผลไม้สกัดเย็นค่ะ สีแดงกับสีเขียว สีแดงก็จะมีบีทรูทแอปเปิ้ลเขียว แกนสับปะรดนะคะ สีเขียวอันนี้ ก็จะมี kale แอปเปิ้ลเขียว แล้วก็สับปะรดค่ะ อืม อร่อยมากอะซีซ่าสลัดมาแล้วค่ะ ผักสดๆ ปลูกที่ฟาร์มเองนะคะ ขนมปังครูตองกับเบคอนนี่พี่เขาก็ทำเอง ผักก็สดนะ มีแค่ถ้วยอย่างเดียวที่เขาซื้อมา นอกนั้นคือทำเองหมดเลย อืม อันนี้คือผักแบบอร่อยมากจริงๆบอก baby cos มันเป็นผักใบกรอบ แล้วก็เวลามาทำกับข้าวเนี่ยคือมันหวานด้วยตัวของมันเอง ไม่จำเป็นต้องปรุงอะไรเยอะ อันนี้เขาแทบจะไม่ได้ปรุงอะไรเลย ใช้น้ำมันรำข้าวน้ำมันมะกอก ใส่ลงไปแล้วก็ผัดกับผัก ใส่เบคอนเจียวอะไรแค่นี้คือแบบอร่อยมาก จบทริปเขาใหญ่ของเราแล้วนะคะ กลับกรุงเทพกันดีกว่า ยังไงก็ฝากติดตามรถเมล์ Aloha Channel กันต่อด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย